การที่เรามีพระพุทธเจ้าไว้นี้เป็นประจักษ์พยานของการพัฒนามนุษย์ ให้เห็นว่ามนุษย์นี้สามารถพัฒนาได้สูงสุดจนเป็นพุทธะ พุทธะนั้นคือคำแสดงภาวะที่พัฒนาสูงสุดของมนุษย์ ว่ามนุษย์นั้นพัฒนาสูงสุดได้ถึงขนาดนี้ นะเป็นพุทธะก็เป็นต้นแบบสำหรับมนุษย์ทั้งหมด เพราะนั้นเราจึงกล่าวว่ามนุษย์นั้นเป็นสัตว์ที่ประเสริฐ ก็ขอย้ำว่าทางพุทธศาสนานั้นไม่ได้ถือว่าประเสริฐเฉยๆมนุษย์นั้นเป็นสัตว์ที่ประเสริฐด้วยการฝึกนะถ้าไม่ฝึกแล้วหาประเสริฐไม่ เราไปพูดกันบอกว่ามนุษย์เป็นสัตว์ที่ประเสริฐความจริงพูดด้วนๆขาดห้วนไป ต้องพูดให้เต็มว่ามนุษย์นั้นเป็นสัตว์ที่ประเสริฐด้วยการฝึก พอฝึกแล้วประเสริฐสุดทันโตเศรษโถมนุษย์เสสุในหมู่มนุษย์นั้นผู้ที่ฝึกแล้วเป็นผู้ประเสริฐสุด ประเสริฐสุดจนกระทั่งว่าเทวดาและพระพรหมก็น้อมนมัสการ เพราะฉะนั้นจะมีพุทธพจน์มากมายที่ให้กำลังใจแก่มนุษย์ว่าให้มนุษย์เราเนี่ยฝึกฝนพัฒนาตนไป แล้วเทวดาพรหมทั้งหลายก็น้อมนมัสการเอง เราไม่ได้ไปเรียกร้องเราไม่ได้ไปดูถูกท่าน แต่ว่าเพราะคุณความดีจากการที่เราได้บำเพ็ญได้ฝึกฝนพัฒนาตนนี้แหละ เทพพรหมทั้งหลายก็หันมาน้อมนมัสการอันนี้เป็นการเตือนมนุษย์ไม่ให้มัวไปสยบอยู่คือมนุษย์ ในสมัยก่อนพุทธกาลนั้นมัวแต่มองออกไปข้างนอกตัวไม่ได้มองดูตัวเองว่าเราจะต้องทำอะไร มองแต่ว่าเราจะได้อะไรจากเทพเจ้ามาช่วยมองไปหาพระพรหมมองไปหาเทวดาท่านจะช่วยอะไรเราได้บ้างไปอ้อนวอนคิดแต่อย่างนั้นตัวเองไม่เอาใจใส่ที่จะฝึกฝนพัฒนา นี่แหละมนุษย์จะเป็นอย่างนี้ ที่จริงทำงั้นมันก็ง่ายดีนะ มนุษย์ก็เลยมีความโน้มเอียงที่จะทำอย่างนั้นนะขอคนอื่นง่ายกว่าทำเองมันยากนั้นก็เลยไม่คิดจะฝึกตนสักทีหนึ่งคิดแต่ว่าจะขอให้เทพเจ้าขอให้พระพรหมช่วยดลบันดาลคิดกันแต่อย่างเงี้ยนี่พระพุทธเจ้ามาแก้ปัญหานี่เรียกว่าปฏิวัติสังคม ดึงให้หันมาดูตัวเองว่าเราเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้าง จากการที่ดูว่าตัวต้องทำอะไรบ้างก็เลยให้ดูเรื่องธรรมะคือความเป็นไปตามเหตุปัจจัยนี่แหละนี่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ แล้วพระพุทธเจ้าก็มาให้เราเนี่ยสนใจเรื่องความสามารถพิเศษที่มีอยู่ในตัวเราเนี่ยความพิเศษของมนุษย์นั้นคือการที่เป็นสัตว์ที่ฝึกได้นะ จะมีพุทธพจน์ตรัสบอกสัตว์ทั้งหลายอื่นนี่นะมันฝึกตัวเองไม่ได้ สัตว์โดยทั่วไปแล้วฝึกไม่ได้สัตว์บางชนิดฝึกได้แต่ฝึกตัวเองไม่ได้ต้องให้คนฝึก อันนี้เป็นข้อพิเศษนะแม้แต่สัตว์ที่ฝึกได้ยังต้องอาศัยคนฝึก ช้างฝึกตัวเองได้ไหมไม่ได้ ม้าฝึกตัวเองได้ไหมไม่ได้ลิงฝึกตัวเองได้ไหมไม่ได้ ให้คนฝึกเท่านั้น ท่านบอกว่าวรมัสสตราทันตาอาชานิยาจสินทวาเป็นต้น บอกว่าช้างหลวงช้างพลายช้างอะไรต่างๆตลอดจนกระทั่งม้าอาชาในต่างๆเนี่ย เมื่อได้รับการฝึกแล้วก็ประเสริฐเป็นสัตว์ที่เก่ง แต่มนุษย์ ที่ฝึกแล้วประเสริฐกว่านั้น คือสัตว์ทั้งหลายเนี่ยมันฝึกตัวเองไม่ได้ต้องอาศัยมนุษย์ฝึกแถมฝึกได้ในขอบเขตเดียวเท่านั้นเองฝึกไปถึงระดับหนึ่งแล้วไปไม่ไหวแล้วมันได้แค่นั้นแต่มนุษย์นี่ฝึกตัวเองได้และฝึกได้ไม่มีที่สิ้นสุดจนกระทั่งเป็นพุทธะได้ประเสริฐเลิศที่สุด